สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด พุฒจูงมือน้องปีใหม่น้าหลานออกงานคู่ครั้งแรก เผยความตั้งใจปีนี้ต้องมีลูก แฮปปี้สุดๆสำหรับคุณน้าสุดหล่อ พุฒ พุฒิชัย เกษตรสิน ที่วันนี้จูงมือหลานรักน้องปีใหม่เตชะณรงค์ลูกสาวของแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ มาออกงานคู่กันเป็นครั้งแรก พาตะลุย3การผจญภัยครั้งใหม่ที่ซีไรฟ์แบงคอกสยามพารากอนงานนี้นะพุฒพูดเลยว่าดีใจที่ได้ออกงานกับคุณปี ถือเป็นการซ้อมเลี้ยงหลานอยู่กับเด็ก ก่อนที่จะมีทายาทเป็นของตัวเอง หลานสาวแอบบอกอยากให้น้าพุฒกับน้าจุ๋ย มีน้องฝาแฝดชายหญิง แถมคุณปีจะช่วยเลี้ยงด้วย ดีเจพุฒยอมรับ ชีวิตหลังแต่งงานไปไหนมาไหนก็มีแต่คนถามเรื่องลูก ตอนนี้กำลังพยายามกันอย่างเต็มที่ ถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่ จะประกาศให้ทราบโดยทั่วกันแน่นอนด้วยความตั้งใจอยากจะมีลูกภายในปีนี้ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ตนและภรรยาสาว จุ๋ยวรัทยานินคูหา ซึ่งพากันไปพบคุณหมอ ตรวจสุขภาพเตรียมความพร้อม และวางแผนการมีทายาทมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง ทานวิตามินตามที่คุณหมอแนะนำ และปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ผู้ใหญ่สองครอบครัวก็ไม่ได้เร่งรัดอะไร ทั้งคู่พยายามจะไม่เครียด ไม่กังวลสบายๆให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก mthai.com อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ